อนุชามารีวิว นะวันนี้เรามีวัตถุมงคลที่จะมาพูดคุย มาลงรายละเอียดกันนะครับ วัตถุมงคลที่มีกระแสมาแรงอยู่ในขณะนี้เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่นิ่ม โชติธัมโม พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดพุทธมงคล อยู่ที่สุพรรณบุรี จะพูดไปแล้วเนี่ยจังหวัดสุพรรณบุรีมีเกจิอาจารย์ชื่อดัง หลายรูปนะครับตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน ที่ดังมากๆในอดีตก็มีเยอะ ในปัจจุบันก็มีแยะ แต่ที่กำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้คือหลวงปู่นิ่ม หลวงปู่นิ่มท่านเป็นพระเกจิอาวุโส ที่ได้ศึกษาพุทธาคมมาจากหลายเกจิอาจารย์ ท่านเชี่ยวชาญในเรื่องของ มวลสารพระสมเด็จสายวัดระฆัง แล้วก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องเครื่องรางของขลังปูหนีบทรัพย์ วัตถุมงคลของหลวงปู่นิ่มที่ผ่านมาท่านจะเห็น เรื่องของปูหนีบทรัพย์เนี่ย เข้าไปปนอยู่ในเหรียญบ้าง อยู่ใน วัตถุมงคลต่างๆบ้าง ตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่นิ่ม เมื่อไม่นานมานี้นะครับ คุณแอดคาราบาว แล้วก็คุณพยัคฆ์คำพันธ์ นายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยได้เดินทางไปกราบนมัสการขอพร หลวงปู่นิ่ม คุณพยัคฆ์คำพันธ์เห็นหลวงปู่นิ่ม ดู บุคลิกลักษณะหน้าตา แล้วก็ การร่ำเรียนพุทธาคมมา คุณพยัคฆ์คำพันธ์เนี่ยสัมผัสได้ ถึงขนาด ขอ เท้าของหลวงปู่นิ่มยกขึ้นมาไว้บนศีรษะ นี่คือความเลื่อมใสศรัทธาใน องค์ของหลวงปู่นิ่ม เมื่อไม่นานมานี้เขามีการจัดสร้างวัตถุมงคลซึ่งเป็นเหรียญรุ่น ฉลองอายุวัฒนมงคล 95 ปี พระครูสุนันทโชติหรือหลวงปู่นิ่มโชติธัมโม เหรียญนี้ที่จะนำมาให้ท่านชมนะอันนี้เป็นชุดนะชุดกรรมการนะฮะชุดกรรมการเขาปิดซีลอย่างดีเลยนะครับเราจะมาดูกันว่า เหรียญมีความงดงามขนาดไหนอย่างไรผมขอแกะ นะแกะซีลก่อนนะครับนะแกะซีลก่อน นะ อันนี้ย้ำนะครับเป็นชุดกรรมการนะส่วนชุดทั่วไปเนี่ยท่านลองไปดูเพราะว่าเป็นวัตถุมงคลแบบลุ้นเหมือนกันไม่รู้ว่าราคาบูชากันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วถ้าท่านอยากได้ท่านลองไป หาดูนะครับ นะเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าเหรียญมีความงดงามขนาดไหนอย่างไรนะครับ แม่นะครับอันนี้เป็นแบบลงยาฮะ นะสวยทีเดียว เนี่ยครับ นะสวยทีเดียวเป็นแบบเสมานะครับ นะแล้วก็มีหลวงปู่นิ่มครึ่งองค์เป็นรูปเหมือนท่าน ดูจากใบหน้า แกะได้เหมือนนะฮะ แกะได้เหมือนแล้วก็มีการลงยาได้งดงามส่วนด้านหลังก็เป็นอักขระยันต์ แล้วก็มี นะมีปูหนีบซับอยู่ตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่นิ่ม เหรียญ มีความงดงามนะครับนะมีความงดงามอย่างนี้นะผมขออนุญาตนะขออนุญาต แกะอีกสัก นะหนึ่งองค์เพื่อจะดูว่านะได้มาเนี่ยเหมือนกันหรือไม่อย่างไรนะครับนะขอ รีวิวแกะอีกสักหนึ่งองค์นะครับนะมาดูกันนะว่าผมจะได้ นะเนื้ออะไรแล้วลงยาสีไหนนะครับมาดูกันอีกหนึ่งองค์นะฮะ แม่นะครับเกือบเหมือนกันเนี่ย <laughs> เกือบเหมือนกันแต่ไม่เหมือนนะเพราะว่าอันนี้ลงยาสีเดียวนะครับนะอีกเหรียญหนึ่งเนี่ยลงยา นะลงยาสองสีนะครับที่จีวรแล้วก็ที่นะที่ขอบเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นสีแดงนะครับก็มีความงดงามทั้งคู่เลย นะใครอยากมีวัตถุมงคลรุ่นนี้นะของหลวงปู่นิ่ม ไว้ บูชา ก็ลองไปที่วัด นะครับตอนนี้ที่วัดเนี่ยคนหนาแน่นเลยไปยืนออกันที่ตู้วัตถุมงคลของหลวงปู่นิ่มไปเลือกหาสะสมแล้วบางคนพอเลือกได้แล้วก็เข้าไปหาหลวงปู่นิ่มให้ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกให้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอพรท่าน ถ้าท่านมีโอกาสท่านก็ลองไปกราบขอพรหลวงปู่นิ่ม องค์นี้ไม่ธรรมดานะครับปูหนีบทรัพย์ ทรัพย์จะ ไหลมาหาท่าน